ตัวนี่ล่ะ เขาเจ้ามาให้บ่ขายแหมโอ้ขายแต่ผู้จักกับใคร
สวัสดีครับเพื่อนพี่น้อง ในประเทศต่างประเทศนะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงาน เพราะว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้อง มื้อนี้ลุงอ้วนมาเปิดคลิปอยู่ท่ามบ้านกุดแจบพี่น้อง กุดแจบตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคาย เอาพอพี่น้องเพิ่นกำลัง สิอวยเอาง้อคุ้ยเขาคอกเลยละ สองตายาย เพิ่นขับสามล้อน้ำเลี้ยงควายเด้อพี่น้อง <laughs> อยู่ควายบ้านกุดแจบเป็น ขี่ท่านสมัยคือยังไงสุมือ ขี่สามล้อเพื่อ ขี่สามล้อน้ำเลี้ยงควาย เพิ่นสิเปิดราคาขายควายว่าซั่นมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องไอ้ควายถูก ถ้าได้บอกราคาดอก <laughs> เบิ่งกันเลย พี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันดีวันดี
เป็นพ่ออหย่างเนาะขออนุญาตถามซื้อเด้อพี่น้องเอ้ย
พอรัด พอรัด
พ่อรัด พ่อรัดกุดเจียบกับแม่ยังเนี่ย
แม่นาง
แม่นาง ถามเลยล่ะทั้งแม่นางทั้งพ่อรัด เบิ่งดูพี่น้องบัญชีสามล้อน้ำเลี้ยงควาย
ทำล้อห้างดอก
สามล้อ คนมีเงินเป็นสิละ <laughs> คนไข้แน่ เพิ่นสิเปิดราคาขายควายพี่น้องขายเบิดบูมือขายตัวเดียวพี่น้อง มือขายจักตัว
แม่ลูกนะ
แม่ลูกโอ้
ลูกสามพุ่น
สิขายโคมสามบ่
เออถึงเบิดถึงลูกมันน่ะทั้งสาม
ไปใส่ละตัวเพิ่นดิเบิ่งอยู่ดูพี่น้องไปเบิ่งดูไป ไปเบิ่งตัวพี่น้องเบิ่งน้ำดู
ลูกมันอยู่ไหนล่ะมันใหญ่กันลูกมันจะอยู่ใส่
ไปเบิ่งตาแม่กับไอ้กับน้องเพิ่งได้ตัว โอ้บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเขาท่าขนาดว่า ควร นกกระย่างเต็มหนองเต็มทงอยู่ หมองเลี้ยงควายเป็นไงคือเหมาะแท้พี่น้องเอ้ยน้ำถ้ำ ควรนะ ของพอรัดแม่นางว่าสั่นมันกุดเจียบเพิ่นว่า หมู่ซีตำบลนาหนังพ้นพิสัยหนองคาย เพิ่นว่าสิเปิดราคา ขายควายว่าสั่นเพิ่นว่า มันหลายตัวเลยข้านรัดว่าสั่น ข้านรัดข้านเลี้ยง หญ้ากับพ่อ สีสิเตรียมพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่เหียนนึงหญ้าก็ได้ ใครแน่ว่าบ้านเพิ่นอยู่ใกล้ถ้ำ เพิ่นขี่สามล้อน้ำ เลี้ยงควาย พี่น้องทั้งบ้านกุดแจบ มื้อนี้อยู่โซนกุดแจบมื้อนี้พี่น้องคำแรงนี่ โอ้ควายหลายตัวตัวนี้ใส่พอคุ้มฝูงหมดแล้วครับ
อันนี้ซื้อมา
นี่วะ
มันบ่เป็นเอาหรอก อยู่ไว้บนกล้วยเป็นแข้ง38,000
เนี่ย ใช่แล้ว
ซื้อมันไปถือกันนั้นแม่เสื้อเชือกเหมือนเป็นนู่นแม่มันแต่ลูกมันสิใหญ่กันไปเลยพวกลูกมัน
โอ้นี่วะ เปิดราคาแม่หนึ่งว่าสั่นพี่น้อง แม่หนึ่งแต่ว่าคมสาม
ลูกสามพุ่นอ่ะ
ลูกสามผุนนะเพิ่นว่า เพิ่นตั้งได้ลูกสามตัวเนี่ยติ ว่าได้ขายตัวบ่ลูกเพิ่น
ขายเป็นแล้วกันนี้
บ่
ขายเป็นตัวนึงแล้ว
โอ้นี่ เพิ่นได้ลูกสามแล้วว่าซั่น ควายลูกสาม ควายบ้านๆเฮาแหละพี่น้อง แต่ว่าเป็น ไปเล่นน้ำนอนน้ำมันอ้วนดี เพิ่นนั่นมีลูกอีกไปครับได้ท้องนี่ เพิ่นท้องอีกไปนี่
มันออกแล้ว
บอกแล้ววะ
ยังบ่ทันตั้งแล้วมันก็ออก
โอ้
เกี่ยวเข่าอยู่นะ
มาพี่มาพี่ พอเยรัดเรากันยัง สิถามราคาพี่น้องสิถามราคา
ราคาเอิ้นไว้50,000น่ะนะ
ฮะ
โตทั้งลูกมันน่ะนะ
จักตัวลูกมัน
ลูกมันสามก็ยังวะ
ลูกสามโค้มสามเลยพี่น้อง
บ่แพงดอกมาเอาลูกไปเลี้ยงด้วยเขาจะเลี้ยง
เออ มึงดูผลกล้วยสามอัน50,000น่ะสามตัวเนาะ ลูกคนสามตัวลูกเพิ่นนั่น
ลูกแม่เบิดเด้
ตัวนี้ก็แม่นบ่นี่
บ่แม่นนี่บ่ลูกตัวนึงเออ
มันหลงอะไรกล้วยเพิ่นหลายตัวมันหลง
มันหลายเด็กลูกมันที่ใส่แน่
นี่ครับตัวหนึ่งเย่เพิ่นบ่นี่ตัวนี้
บ่นี่เอื้ออีกตัวนึงสูงเขาแล้ว
โอ้ใช่ละ โค้มสามพี่น้อง ห้องพานซื้อดอก50,000น่ะ มาหอดมาถึงแล้วนี่ รถอีก็บ่ฮู้ละ มาแต่มาหอดมาถึง ควายหลายพี่น้องเอ้ยน้ำหานี่ปลาถ้ำ
เห็น
ฮะ จำเลยว่าละมันจะของ
กินอยู่ด้านนู้นตัวนั้น
<laughs>
เอื้อยมันหนาเด้
เฮ้ย
สิซ้ำกันแล้วกับน้องที่ง่ายกายแล้ว อันนั้นตัวเข้าเนี่ยนะอ้วยมัน
โอ้อวยไหมนะ
เออ
โอ
แล้วก็ตัวน้อยตัวออกไม่
้
ก็บ่แม่นนี่บ่หันท้ายมันนี่บ่ เออ
กล้วยโค้มสาม ให้ว่าสาม
แม่ตัวแม่เบิดนะ
แม่สามอัน มีแต่ตัวแม่เบิดลูกสามตัว สี่ก็แม่ ว้ายกล้วยสี่ตัวเป็นตัวนี้ สี่ตัว50,000พี่น้องเอ้ยหาใส่ได้กล้วยบานนี่ พระยรัตแม่ยานางทำมันกุดเจียบ นั่นแม่หนึ่ง แม่ใหญ่ตัวหันหน้าบ้าน หนึ่ง สอง ตัวสามอยู่น้ำแม่ผม กล้วยสี่ตัว กล้วยสี่ตัว50,000พี่น้อง <laughs> โอ้ยพ่อเอาหลาย อันนี้ก็ควายตัวนี้ก็ได้โอ้ฟันหน่อยวันฟันหน่อยมาใส่ มาหาเปิดราคาควายในป่าหนองในถ้ำพี่น้องเอ้ยพวกน่ะ มาหาซอกหาควาย ควายพญารัตทั้งวัดกุดแจบ เปิดราคาขายควายกำลังสิไล่ไปเขาควายก็สั่น ลุงอ้วนอวยมาพอดี โคมสาม ลูกสามตัวสี่กับแม่ สี่กับแม่50,000สรุปแล้วคือควายสี่ตัว นี่นะพอแล้ว แม่มันนะแม่นปะ
นี่ละ
มันหลายตัวมันหลงนี่นี่
หูมันนั่นดอกหูมัน ดื้ออะไรมันไปแกล้งแทน น้ำจับมันสีกันเลยหอยต้อง
<laughs> โอ้เพิ่นอ้วนดีอยู่
อ้วนนี่แหละอ้วนจะ
เออ
บางอันเนี่ย
ควายยำแรงควายอึดหยาก็ได้พุ่นน่ะ
แม่ลูก80,000บ่ขาย
โอ้เขาคืองามใช่ไหม
แพงหลาย มันที่เอาก็ได้แม่นี่ว่าซั่นตัวมันบ่ขาย
พุ่นน่ะ
อ้วน
โอ้วงเขางามเว้ย
ปากอยู่ปากเงาตัด
แล้วห้องผ่านไป50,000พี่น้อง ควายสี่ตัว มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องไอ้ควายถึกๆ ความสูงแม่เพิ่น135บวก ความสูง135บวกกี่ดอก แต่ลูกเพิ่นตัวไหนบุลืมแล้วมันหลายตัว หูจักแต่ว่าเป็น ลูกแม่เบิด ลูกสามตัวแม่เบิดพี่น้องเอ้ย ฮะ
ตัวออกง่ายตัวเถอะ
โอ้ <laughs> ตัวไม่ตัวเถิกแต่ว่าเพิ่นเอี้ยเพิ่นสองตัวตัวแม่ อ๋อสรุปแล้วคือแม่สามผู้หนึ่ง โอ้แม่เพิ่นวงเขางามเนาะ นี่พี่น้อง กล้วยคมกล้วยคมสาม สี่กับแม่ เพิ่นห้องพาดไป50,000ของพญารัตแม่ยานางมันกุดแจบ เดี๋ยวลุงกวนจะให้เบอร์โทรไปเด้อพี่น้องเอ้ย สนใจโทรมาโลด มาคุยมาหามา ต่อรองราคากัน เพิ่นเลี้ยงอยู่ท่ามนี่แหละที่สามล้อน้ำเลี้ยงควาย นี่แม่เพิ่น ควายน่าเลี้ยงอยู่ดอก ควายถูกถูก โคม ลูกสาม ห้อง50,000พี่น้อง กล้วยจะได้มาถือแต่สี่ตัว50,000วันนี้ไหม ห้องพานไว้ เอาสนใจกระทักมาพี่น้อง คลิปนี้ลุงอ้วนก็ที่ขอจบเพียงแค่นี้ละ เป็นการเปิดราคา ขายกล้วยพญารัตเวนางบ้านกุดแจบหมู่ซีตำบลนาหนังพ้นพิสัยหนองคาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมก็ได้ พี่น้องก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องผู้เหตุการณ์ทำงาน เพราะว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ